แนะนำโทรศัพท์มือถือเรือธงปีหน้าที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2025 นี้รุ่นไหนน่าสนใจสเปคเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะส่องโทรศัพท์มือถือที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2025 ที่กำลังจะถึงนี้ เป็นรุ่นเรือธงทั้ง 5 รุ่น 5 แบรนด์นะคะ ว่ามีรุ่นไหนนะคะ ดูน่าสนใจสเปคเป็นแนวแนวไหนบ้างนะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วเนี่ย ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะก็คงหนีไม่พ้นกับ iPhone 17 Pro Max ค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะ คาดว่าจะมาด้วยกันกับขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้วเลยทีเดียว ส่วนในด้านของการใช้งานหน้าจอก็ยังคงรองรับหน้าจอโปรโมชั่น 120 Hz นะคะ ตัวหน้าจอยังเป็นตัวของ LTPO OLED มาให้เราใช้งานกันเหมือนเดิมค่ะ ในด้านของการใช้งานชิปเซ็ตก็คาดว่าจะเปลี่ยนไปเป็นตัวของ A19 Pro มาด้วยกันกับขนาดความจุแรม8 GB นะคะ ROM เนี่ย 256 512 แล้วก็1 เทเลไบต์ให้เราได้ใช้งานกันค่ะ ในส่วนของเรื่องกล้องนะคะ ก็คาดว่าจะให้ตัวของกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ตัวของเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นตัวของเลนส์ telephoto ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ที่รองรับการซูม optical 5 เท่าได้ค่ะ และตัวกล้องหน้าก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปแบบ 24 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยสำหรับในเรื่องนี้ และสุดท้ายสำหรับแบตเตอรี่ในรุ่นนี้ก็คาดว่าจะให้มาอยู่ที่ประมาณ 4,500 มิลลิแอมป์นั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการดีไซน์นั้นนะคะ ก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่เราเนี่ยน่าจะตกใจกันหลายๆคนแน่นอน แต่ว่าจะเป็นยังไง final เป็นยังไงต้องมารอดูกันในช่วงของเดือนกันยายนปีหน้านะคะ ส่วนตัวถัดมานะคะ ไม่ต้องรอนานกันแล้วสำหรับการเปิดตัวก็คือตัวของ Samsung Galaxy S25 Ultra นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะคาดว่าจะมาในขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว ตัวหน้าจอเนี่ยมาในรูปแบบที่เรียกได้ว่าความคมชัดระดับ Quad HD Plus กันเลยทีเดียว Refresh Rate ที่ให้มาก็อยู่ที่ 120 Hz นะคะ ส่วนตัวรูปแบบหน้าจอก็ยังคงเป็นตัวของ Dynamic AMOLED 2X มาให้เราได้ใช้งานกันค่ะ ชิปเซ็ตในรุ่นนี้นะคะ คาดว่าจะได้เป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite ที่มาในขนาดความจุแรม 12 กิก ROM มีให้เลือก 3 ขนาดนะคะ 256 512 แล้วก็1 เทเลไบต์ค่ะ การใช้งานในเรื่องของกล้องน่าสนใจมากๆ เพราะมาด้วยกันกับกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับการซูม optical 5 เท่าได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวของกล้อง telephoto อีกหนึ่งตัวที่ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยก็รองรับการซูม optical ได้อีก 3 เท่าค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็มาในความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเลย แบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะคะ คาดว่าจะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 48 วัตต์ รวมทั้งยังคงรองรับการชาร์จไร้สายได้อีก 15 วัตต์ด้วยกันด้วย ซึ่งเราจะสามารถได้เห็นนะคะ หน้าตาจริงๆของ Samsung Galaxy S25 Ultra เนี่ยในเดือนมกราคมปี 2025 นี้กันแล้วค่ะ ตัวถัดมานะคะกับทางแบรนด์ของ Xiaomi นั่นก็คือ Xiaomi 15 Ultra นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะความน่าสนใจเลยก็คือในด้านของการใช้งานเนี่ยครอบคลุมครบครันมากๆ ตัวหน้าจอมาในขนาด 6.73 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Quad HD Plus ด้วย ตัวหน้าจอจะเป็นรูปแบบ AMOLED นะคะ ก็จะให้สีสันที่มีความสดใส แถมในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเนี่ยก็ยังมาด้วยกันกับขนาด refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ให้ปัดไถหน้าจอกันแบบลื่นๆเลย ตัวชิปเซ็ตเนี่ยจะได้เป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite ให้สมกับความเป็นเรือธงนะคะ โดยในส่วนของตัวกล้องก็มีข่าวลือที่น่าสนใจออกมานะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้final นะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยจะให้เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มาด้วยกันกับตัวของกล้องที่เป็นตัวของเลนส์ telephoto ที่ตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันกับขนาดความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน รองรับการซูม optical ได้ 3 เท่านะคะ แล้วก็คาดว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony ด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายของตัวกล้องที่มีข่าวออกมาตอนนี้ก็คือเป็นตัวของกล้องซูมนะคะ ที่จะให้ความละเอียดมาถึง 200 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยรองรับการซูมแบบ optical ได้อยู่ที่ 4.3 เท่าด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ และถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะคะ คาดว่าจะให้ปริมาณช่วงของมิลลิแอมเนี่ยมาอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 มิลลิแอมนะคะ รองรับการชาร์จไวแบบมีสายได้อยู่ที่ 90 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบไร้สาย 80 วัตต์ได้ด้วยค่ะ และตัวถัดมานะคะเป็นตัวของเรือธงจากแบรนด์ vivo นะคะ ที่แน่นอนว่าในเรื่องของกล้องเนี่ยตอบโจทย์ใครหลายๆ คนได้อยู่แล้ว กับ vivo X200 Ultra ค่ะ เป็นรุ่น Ultra ที่น่าสนใจด้วยการที่มากับขนาดหน้าจอ 6.82 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ทั้งในเรื่องของความละเอียดและความคมชัดนะคะ ระดับ 1.5K แถมตัวหน้าจอยังเป็น LTPO AMOLED นะคะ ให้สีสันที่ตอบโจทย์สวยงามชัดเต็มตาแน่นอน แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ใครอยากได้หน้าจอที่มีความแบบปัดไถลื่นไหลหัวแตกเนี่ย รุ่นนี้มาด้วยกันกับอัตรา refresh rate 144 Hz ไปเลยนะคะ สายดูหนัง Entertainment เนี่ย รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจได้ดีเลย เพราะว่ารองรับ HDR 10 Plus ได้ด้วย ในด้านของการใช้งานชิปเซ็ตเนี่ยเขายังไม่ได้final ออกมานะคะ แต่ว่าข่าวลือเนี่ยก็มีความลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ตัวของ Dimensity 9400 หรือว่าจะใช้งานเป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite ค่ะ ในด้านของขนาดความจุก็เช่นเดียวกันนะคะ ในด้านของขนาดแรมเนี่ยมีข่าวลือออกมาบ้างก็ว่าเป็น 12 นะคะ บางก็ว่าเป็น 16 แต่ว่าในส่วนของขนาด ROM นะคะ ก็น่าจะ final ออกมาแล้วว่ามีให้เลือก 2 ขนาด คือขนาด 256 กิกและ 512 กิกค่ะ ส่วนในด้านของตัวกล้องนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้มีข่าวออกมานะคะ ว่ารายละเอียดของตัวกล้องเป็นยังไง แต่ในข่าวลือเนี่ยคาดว่าจะมีตัวของกล้องนะคะ ขั้นต่ำเนี่ยก็จะมีเป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์อีก 2 ตัวที่เป็นขนาด 64 ล้านพิกเซล และ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งยังไม่ได้final ออกมาในข่าวลือว่าจะเป็นตัวของเลนส์อะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าแน่นอนแล้วว่ากล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลค่ะ ในด้านของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้ความน่าสนใจก็คือคาดว่าจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวเนี่ยได้อยู่ที่ 90 วัตต์เลยสำหรับการชาร์จแบบมีสาย และสำหรับใครที่เป็นสาวกชาร์จไร้สายนะคะ รุ่นนี้ก็คาดว่าจะรองรับการชาร์จไร้สายเนี่ยได้อยู่ที่ 50 วัตต์ด้วยกันค่ะ และตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะ กับตัวของ Oppo Find X8 Ultra นั่นเองค่ะ ก็เป็นรุ่นนะคะที่เป็นเรือธงจากทาง Oppo ที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจกันมากๆเหมือนกัน เพราะว่ารุ่นนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของตัวกล้องด้วย แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากๆเลย มาด้วยกันกับขนาดหน้าจอ 6.82 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นรูปแบบหน้าจอ AMOLED ก็ให้สีสันที่สดใสสวยงาม แถมยังให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง 120 Hz ด้วย การใช้งานตัวชิปเซ็ตเนี่ยคาดว่าจะใช้งานเป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite ด้วยกันค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานขนาดความจุใดๆเนี่ยข่าวลือยังไม่ได้มีออกมานะคะ แต่ว่าในด้านของตัวกล้องเนี่ยก็มีข่าวลือที่น่าสนใจโดยที่ให้ตัวกล้องนะคะ เป็นตัวกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเท่ากันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของกล้องหลัก กล้อง Ultra Wide นะคะ หรือว่ากล้อง telephoto ซึ่งตัวของกล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับนะคะ การซูมแบบ optical 3 เท่า 6 เท่าได้นั่นเอง ส่วนตัวกล้องหน้านะคะ ก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ แบตเตอรี่รุ่นนี้คาดว่าจะให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ส่วนการชาร์จเนี่ยยังมีข่าวลือหลุดออกมาอยู่นะคะ ว่ายังไม่ได้final ว่าจะเป็นในช่วงของประมาณ 80 หรือว่า 90 แต่ที่แน่ ๆ เลยเนี่ยก็น่าจะรองรับการชาร์จไร้สายเพิ่มเติมนะคะ ได้อีก 50 วัตต์ แล้วก็อาจจะมีการใช้งาน reverse charging ได้อีก 10 วัตต์ด้วยกันค่ะ รวมทั้งนะคะ รุ่นนี้ก็คาดว่าจะมีการใช้งานการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 มาให้เราได้ใช้งานกันด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแนะนำ 5 โทรศัพท์มือถือเรือธงในแบรนด์ใหญ่ ๆ ทั้ง 5 แบรนด์นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกัน ตอนนี้เนี่ยต้องถามเพื่อนๆแล้วแหละว่ากำลังรอรุ่นไหนกันอยู่ไหมคะ ถ้าหากว่ารอรุ่นไหนกันอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE กันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย